ฉันคือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังเดินวนในห้างมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด นาที ฉัน search คำว่าเราเตอร์ไปแล้ว สิบสี่ ครั้ง ดูรีวิวไปแล้วนับไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่กล้าหยิบสักกล่อง จนมาเจอ King ไอ ที ฉันเดินเข้ามาด้วยความหวัง
ที่จะเจอเราเตอร์ที่ต้องการสักหนึ่งตัว
กำลังมองหาเราเตอร์อยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เราเตอร์มีเป็น สิบ รุ่น ทั้ง Dual Band Mesh Beamforming Access Point หนูไม่รู้ว่าต้องการใช้แบบไหนค่ะ หัวฟูหมดแล้วเนี่ย
จะยืมไหมล่ะ
ยืมอะไร ที่ไหนเขาให้ยืมก่อน บ้าปะเนี่ย ใช่พนักงานหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทรงหน้าอาจจะดูโหดแต่ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดพนักงานนะครับ
ได้ยินได้ไง
ลองซื้อก่อนใช้ไหมครับ
ซื้อก่อนใช้มันก็ปกติป่ะพี่
เฮ้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้พูดผิดครับ ของ King ไอ ที เรานะครับ มีบริการใจดีให้ยืมสินค้าก่อนซื้อนะครับ ถ้าลูกค้าถูกใจก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็นำสินค้ากลับมาคืนครับ
งั้นขอยืมตัวหนึ่งนะพี่ เลือกให้หน่อย หนูชอบดูซีรีส์ ว่างๆก็นั่งเล่นเกม ขอแบบว่า Wi-Fi แรงๆ ควบคุมทั้งบ้านเลยนะพี่ ขอบคุณมากนะคะพี่ ทำให้หัวหนูไม่ฟูแล้ว ถ้าหนูถูกใจมาก หนูกลับมาซื้อสองเครื่องได้เลยไหมคะ
อยากได้ของดี เคลมไว บริการหลังการขายไม่ต้องลุ้น ต้อง King ไอ ที Network เท่านั้น